168 ชั่วโมงสัปดาห์นี้เราอยู่กับพิธีกรของเราอีกท่านหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เจอกันนานมากเพราะว่าเอาเวลาไปคอยเปิดโปงโรงรถของคนอื่นเขาจนตอนนี้เป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์วันนี้เราอยู่กันที่
ครับ
Speed Garage กับคุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์มาถึงเรื่องของเปิดโปงโรงรถผมทราบว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคุณขึ้นงานในโลกออนไลน์ที่เรียกว่าเปิดโปงโรงรถ
ใช่ ใช่
episode แรกเป็นคุณจิ๊บวสุแสงสิงแก้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาอีกหลายหลายคนทำไมเลือกคุณจิ๊บเป็นคนแรกครับ
อย่างพี่จิ๊บวสุเนี่ยผมบอกว่าเขาเก็บรถตามแนวของเขาตัวเขาเองเขามี character เขานะ เขา แต่งทุกวันนี้ก็เป็นเอลวิสถูกป่ะเขาเก็บรถ ใน หนังที่เขาชอบ ถูกป่ะรถบางคันผูกพันเพราะเขานั่งมาตั้งแต่เด็กพ่อเขาขับพ่อเขาใช้มารถคันนี้เขาเห็นรถคันนี้เพราะว่า พระเอกหนังนี่คือรถที่เอลวิสใช้จากหนังเรื่อง G.I. Blue
อืม
รถคันนี้จาก ชอนคอนเนอรี่ขับจากหนังเรื่องนี้
อืม
ที่คือรายการนี้ผมขาย ความหลงไหล ผมขาย passion ผมไม่ได้ขายเรื่องรถเหมือนคนอื่นผมขายไลฟ์สไตล์ผมมองว่าปัจจุบันนี้คนที่ชอบรถไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วซื้อรถได้ ผมมองเอาตัวเองเป็นหลักผมไม่ได้มองว่า คุณมีเงินแล้วคุณก็เอาเงินไปซื้อรถอะไรก็ได้อะผมมองว่าปัจจุบันนี้คนที่เล่นรถเนี่ยไม่ได้มองว่าตัวเองมีเงินแล้วนึกอยากจะซื้อรถอะไรก็ได้ผมมองว่านี่คนที่เล่นรถคุณเล่นผิดทางอยู่คือผมมีความรู้สึกว่าวันนี้คนที่ อย่างผมขับรถเก่าเนี่ยผมมีความรู้สึกผมภูมิใจกับการที่ ผมขับรถเก่าแล้วผมติดไฟแดงแล้วผมมีความรู้สึกว่า ต่อให้คุณมีเงินคุณซื้อรถผมไม่ได้ <coughs> เพราะฉะนั้น มันมีเรื่องเล่ามันมีตำนานมันมีความภูมิใจก่อนที่ผมจะได้รถคันหนึ่งมาผมใช้เวลาเป็นปีๆกว่าผมจะได้รถมา เพราะฉะนั้น ความรู้สึกของคนที่เขาเก็บมา มันมีสิ่งที่เขาบอกต่อมา
ครับเพราะฉะนั้นใน
มันมีความภูมิใจ
เปิดโปงโรงรถคุณก็มักจะไปดูคนที่เขาสะสมรถเก่าเนาะหลายๆคน
ใช่ครับบางที
อย่างคุณจิ๊บอย่าง คุณเก๋
คือ
คุณสมิง
ใช่ครับผมมีความรู้สึกว่าหลายๆคนผมมีแขกรับเชิญอีกหลายท่านนะครับ
ครับคุณไปเห็นหลายๆคนแล้วไปดูโรงรถของเขามานะครับ
ใช่ครับ
แต่ละความรู้สึกก็แตกต่างกัน
ใช่
คุณว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงชอบรถ
ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ <coughs> รถมันเป็นชีวิต ของคนผมมองว่ารถมันเป็นแขนขานะ ผมว่ารถไม่ใช่เครื่องประดับผมว่ารถมันเป็นแขนขาผมว่ารถมันเป็นความรู้สึกมันเป็นจิตวิญญาณ ของคนที่ มันต้องมีความมานะ มันต้องมีความ รู้สึก ที่เพิ่มเติม
โบ๊ทกำลังจะบอกว่ากาจะได้มาแต่ละคันก็มีตำนาน
ในตัวเอง โหยากครับผมบอกว่า
มันไม่ใช่ว่ามีเงินก็จะซื้อได้อย่างนั้น
ผมว่ามันไม่ใช่ผมว่ารถที่ใช้งานนี่คือรถที่ใช้งานแต่ของพวกนี้มันเป็นความลุ่มหลงรถบางคันแค่จอดไว้เฉยๆมันก็มีความสุขแล้ว
ครับ ไปถ่ายมาหลายเลยคนชอบใครที่สุดครับโบ๊ท
โอ้ผมหลายคนมีสไตล์ของตัวเองครับบางคนมีความผูกพันบางรถบางคันไม่ได้มองเรื่องราคารถบางคันมันเป็นความรู้สึก บางคนเกิดมากับรถคันนี้บางคนมันเป็นสมบัติที่ บางรถบางคันไม่ได้มีราคาแต่รถบางคันเป็นมรดกที่ได้รับจากพ่อแม่มารถบางคันเป็นรถที่ได้รับมาจากปู่ย่าตายายบางคนเกิดมากับรถคันนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีราคาแต่เขาบอกเขาต้องเก็บรถคันนี้ไว้เพื่อเป็นสมบัติให้ลูกหลานเขาต่อไปอย่าง
ของพี่สมิง
คุณสมิงเนี่ยอย่างผู้การสมิงเนี่ย นี่คือ รถ Charger ที่แบบมาจาก Dukes and Hazzard นี่คือความฝันของเขาที่เขาบอกว่าวันนี้มีคนมาให้10 กว่าล้านก็ไม่ขาย มูลค่ามันไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้เขาไม่ขายเขาบอกว่าเอาไว้วันหนึ่งที่เขาไม่มีแรงขับก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวว่ากัน
อย่างของพี่ไก่อัควุฒิ พี่ไก่อัควุฒินี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคนที่แบบเปลี่ยนรถบ่อยมาก
พี่ไก่เป็นคน พี่ไก่อาวุธเป็นคนที่ใช้รถมาแล้วเป็นร้อยคัน
ครับ
วันหนึ่งจะเดินไปซื้อพอช แล้วก็บอกว่าไปเจอ Range Rover แล้วก็บอกว่า ไม่ซื้อแล้วพอชเปลี่ยนมาใช้ Range Rover ดีกว่าเพราะว่าขึ้นมาเจอแล้วเอ้ยนี่มันคือรถที่มันตรงกับ character เขา แล้วเขาก็บอกว่าขึ้นไปนั่งแล้ว เออ เฮ้ยมันใช่อ่ะ แล้ว ขึ้นไปนั่งแล้วเอ้ยเบาะมันนั่งสบายนะบางทีพอชอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขาก็ได้นะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าตัวเขาเองสุดท้ายถ้าเขาเลือกเป็นรถเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาเป็นเหมือนพอช เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เขาชอบเทคโนโลยี แล้วก็เป็นรถที่เป็นคนที่เหมือนพอชเพราะว่ารถพอชเป็นรถที่มีเทคโนโลยีใช้งานได้ทุกวัน
อย่างของคุณไก่นี่ก็จะเป็นรถสมัยใหม่หน่อยเนาะ
เขาก็จะเป็นคนที่ชอบอะไรที่นำสมัยเทคโนโลยีเอาเทคโนโลยีมาเป็นที่ตั้งชอบอะไรที่มัน
ครับ
รวดเร็วกระชับฉับไว
อย่างของคุณเก๋เป็นไงครับคุณโบ๊ท
คุณเก๋โกดังจะเป็นมนุษย์ที่ ไม่มีความ ใช้ชีวิตชอบเสี่ยง
อืม
ไป
อันนี้บอกตัวตนเขาจากรถเลย
เมืองนอก ถูกครับผมถึงบอกว่ารถสามารถบอกบุคลิกคนได้ ไปเมืองนอกโดยที่ ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยรู้แค่คำว่า yes no ไปกับฝรั่งโดยที่ไม่ได้รู้จักเขามาก่อน ไปกับภรรยาสองคนหิ้วเงินไปก้อนหนึ่ง เป็นสิบสิบล้านนะโดยที่แบบเอาถ้าเขาจะโกงก็ไม่เป็นไรให้เขาโกงไป แล้วก็วันนี้เขาก็มีทุกอย่างเป็นของตัวเองซื้อของมาเพื่อเอามาตั้งไว้ display ขายเสื้อผ้า แต่วันนี้เขาก็มีทุกอย่างผมถึงบอกว่า เขาก็วัดดวงเอาอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะชีวิตคนเรามันต้องบอกว่ามันก็ต้องคุ้มกับสิ่งที่เขาเสี่ยงไปเหมือนกัน
ครับ วันนี้โบ๊ทออกจากรังของตัวเองไปดูโรงรถของคนอื่นโบ๊ทกำลังหาอะไรอยู่ครับ
ผมบอกว่าผมหา ความชอบ ผมหา passion ผมหาแรงบันดาลใจแล้วผมบอกว่า
ให้กับตัวเองด้วยและให้คนที่มาดูในเปิดโปงโรงรถด้วย
ผมหาให้กับทุกคนผมบอกว่า ประเทศเราวันนี้ คนปัจจุบันนี้ ต้องสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคุณไม่มีแรงบันดาลใจคุณก็จะไม่มีแรงผลักดันในตัวเองที่จะออกไป เจอในโลกที่มันกว้างๆผมว่าแรงบันดาลใจเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตคุณ ดำเนินต่อไปได้ในวันต่อไปที่นี้
ครับ ผมว่าถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ดูในเปิดโปงโรงรถจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนโบ๊ทบอกเรามาและผมอยากให้ทุกคนได้ทดลองไปดูนะครับวันนี้ถ้าเราดูเปิดโปงโรงรถเราดูได้ยังไงครับคุณโบ๊ท
ทุก EP นะครับผมจะอัปเดต EP ใหม่ๆเนี่ยทุกวันจันทร์
ครับผม
หลัง เคารพธงชาติ
หลัง6 โมงเย็นหรือว่าตอนเช้าครับผม
ผมเอาง่ายๆ เคารพธงชาติหลัง6 โมงเย็นนะฮะเพราะว่าตอนเช้า
ครับผม เพราะตอนเช้าคุณโบ๊ทแกไม่ตื่นนะครับ
ยังไม่ตื่นนะครับชีวิตผมจะเริ่มดำเนินผมเป็นคนที่ตรงกระชับฉับไวคือหลังเที่ยงตรงไปแล้วชีวิตจะดำเนินต่อไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นหลัง6 โมงเย็นก็จะ
ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์นะครับผมก็จะอัปเดตทุก EP ใหม่ๆทาง Speed Channel Official นะครับตามลิงก์ได้นะทั้งใน Facebook ทั้ง YouTube นะครับช่องทางที่เป็นเรื่องของ Social Network ก็ติดตามกันได้
อยู่หน้าจอของคุณผู้ชมในขณะนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมพักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวผมกลับมาคุณโบ๊ทยังอยู่กับพวกเราที่นี่ที่
นะฮะก็ ครับผม
Speed Garage สักครู่หลังโฆษณาครับ